วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ในแมป Miss Happy Toy Shop กันนั่นเอง เข้ามาแล้ว มาไป
ไป
เรากระโดดกระโดดลงมาอย่างนี้เลยก็ได้
อ่ะจริงโอ้โหกล้วยทอดมาก
กระโดดมาเลย เนี่ยลงมา มากระโดดลงมา ไป เจอรูบิกแก้วเหรอเฮ้ยเดินไปแนวตรงเข้ามาเดินไปแนวตรง
ไปเลย
อือ อือ
เออ
อือ
ยื
อือ
ยื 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 แล้วก็รูบิก
โอ้ย ตกใช่ไหม
มันตัวข้างล่างมันดันหนูอะ ไป ไป ไป
แบบนะรูบิกมันมีสีม่วงได้วยเหรอ
นะเหรอ
เออ
จริง
เอ๊ะแล้วมันมีสีฟ้าด้วยเหรอ เอ๊ะ หวาน รูบิกมันมีสีฟ้าด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่ถึงรูบิกอะ3 คูณ 3อย่างเงี้ย
ไม่มี
ลงมาเลยหวาน สวัสดี
อุ้ย
เอ้าหวานลงไปก่อนเจ๊ได้ไงอะ
อ่ะ โอ้โห พ่อหนูกดก่อนไง
ไม่เจ๊กดก่อนนะ
เอาจริง อุ้ย โอ้
มิสเตอร์แฮปปี้แปลงร่างอะ
โอ้ โอ้
จัมโบ้มิสแฮปปี้ now super โอ้โห
อุ้ย
แป๊บนะ
มันออกมาแล้ว
ไหนเราเข้าไปอยู่ข้างในไหมเนี่ยอันนี้คือมิสแฮปปี้
มิสแฮปปี้ตัวน้อย
มิสแฮปปี้สองคนสองตัว
ใช่
ลงไปเราต้องไปจัดการมิสแฮปปี้คือตอนนี้เขาแบบแปลงร่างอะ
ใช่เขาแปลงร่างไปโอ้
โอ้ วิ คิ้ว คือไป
คิวน้องเป็นไรอ่ะ
ดึงขนคิ้วตรงไปดึงขนคิ้วระหว่างคิ้วได้นะจ๊ะ
เราต้องยิงตรงปืนมัน
เขาไม่ปกติตอนแรกเขาไม่มีคิ้วไม่ใช่เหรอ
น้อง
ยิงตรงแขนน่ะยิงตรงที่มันเป็นปืนน่ะ
อ๋อ
ที่เป็นปืนน่ะ
ยิงไม่ค่อยเก่ง ว้า
โอ้ย ยิงตรงที่มันเป็นปืน ปิ้วปิ้ว
มันจะแอบน้องตรงนี้
ปิ้วปิ้วอย่างนี้จะเรียกว่าน้องได้อยู่หรอ
เฮ้ยน้องเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายอ่ะ
อันนี้ไม่เรียกว่าน้องแล้วมันยากตรงที่ว่าเราเดินแล้วมันในนี่ด้วย อาย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตาย
โอ้ย นี่ มีแฮปปี้ขอบตาดำด้วย จะยืนอีกไง โอ้โหหมุนปิ้ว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 เอือเอาแล้วก็แตกสลาย
สวัสดี
เย่เจผ่านแล
อ้าหนู้ยังไม่ผ่านเลยอ่ะ
ว ดูดิ ดูเงาดิทุกคน
โอ้โหมันเป็นแบบ
ทุกคนดูเงาดิ พิกเซล พิกเซล
เฮ้ยแขนหลุดข้างนึงแล้ว
พิกเซล
เย้ย
เจผ่านกันนะ ว้า
เย้หลุดแล้ว เย้ผ่านแล้ว
หวาน
ฮะ
เข้ามาเร็ว เจ๊เหงา
เข้ามาแล้ว
ประตูอะ อ๋อเห็นหวานแล้วหวานแล้ว โอเคมาตรงระหว่างนะตรงนี้มันจะลื่นไปด้านหน้า โธ่
โอ้อะตาย
โอเค โดนสีแดงได้ก็โอเค ก็เห็นมันเป็นสีแดงก็นึกว่าโดนไม่ได้โธ่
ใช่
โอเคเจ๊ผ่านมาแล้วนะหวาน
โอ้โห
อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวดูการเปิดประตูแบบที่เขาเปิดกันในแมปนี้นะคะ ปูม เป็นไง เป็นไง <laughs> เทคโนโลยี
โอ้โหเจ๊หน่อย
อ่ะตรงผ่านให้หวาน โอเค เข้าหวานไปต่อ เปิดประตูเร็ว เปิด ประตู
ยุย
ปื้อ นี่เงา โอ้โห เงาตรงขอบพิกเซล
โอ้โห
พิกเซลจัด มา โอ้โห เดี๋ยว หวานถามหน่อย
ฮะ
คือเราเป็นมนุษย์จิ๋วเหรอ
เออ <laughs> น่าจะใช่
คือเราเป็นแบบคนแคระแบบเล็กๆ หรือเป็น fairy เหรอ คือแบบเราตัวเล็กกว่าทุกสิ่งอ่ะ ดูรถสิ
มันใช่เหมือน
รถยังเล็กกว่าโรงงานเลย
เฮ้ยลองกดสิ
แล้วดูดิ วิธีขี่รถอ่ะ
โอ้ <laughs> นั่งใต้รถ
เนี่ย ขี่รถแบบเราต้องซูมเอา มิสแฮปปี้ bye bye ด้วย bye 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 สิ
โอ้ยเราได้กลับบ้านแล้วเหรอเนี่ย
ยัง
อ่ะ
บ้านอยู่ข้างบน
โอ้โห
แล้วคือแบบการขี่รถแบบ <laughs> almost there ใกล้ถึงแล้ว มากระโดดไปปี
เหมือนเราตัวเป็นตัวแบบ
เราเป็นแบบ
มันเหมือนยังกับมดเลยอ่ะ
เหมือนเราตอนนี้เราไม่ใช่คนอ่ะ ตอนนี้เราโดนย่อส่วนกลายเป็นมดอ่ะ จริงไหม แล้วคือรถที่เราใช้ขับเมื่อกี้คือรถของเล่นของเด็กอ่ะ
แล้วมันใหญ่
<laughs> ใหญ่มากอ่ะ คือเอาง่ายๆคือตอนนี้เราเป็นมดอ่ะ แล้วเจอ เล็กจัด ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ใครจะเร็วก่อนใครจะเร็วก่อนจะถึงแน่เลย
เจถึงก่อนอยู่แล้ว เจคิดเองหรือเปล่าว่าหวานปีนไม่เหมือนเจอ่ะ
เหรอ
หวานเดี๋ยวหวานอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ ดูเจปีนนะ แล้วหวานปีน
จริง
หวานปีนแบบอ้าแขนอ่ะ
เย้
โอ้โห
เฮ้ยชนะแล้ว
ดูดิ เจ๊ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
จริง
เนี่ย ดูดิ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ทุกคนงั้น ก็คือเราผ่านแล้วนะคะ ออกมาจากโรงงานแฮปปี้ตัวเมื่อกี้ได้แล้วมิสแฮปปี้
<laughs> จะไปหาเพื่อนๆ
ไม่หวาน เดี๋ยวหวานลอย หวานลอยได้อะ
อาบาลียเกฟ้า
เนี่ยเดี๋ยวหวานดูในมุมมองดูเจ้นะ หวานดูเจ้นะ คือเจ้ลอยอะ เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวทุกคนเจ้ลอยแล้ว เนี่ย ดูดิ คือเวลาชนะแล้วเขาก็มีอะไรมาให้เราเล่นอย่างนี้แหละ ทุกแบบเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
เจ๊ทางเราหายไปไหนแล้ว
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้โห ตอนนี้เจ๊ขึ้นมาสูงมากเลยทุกคน ฮ่าฮ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ย